โอ้สวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับสู่รายการ IKAROS ANGEL ครับ วันนี้เราอยู่ที่เกมเอ่อ Avatar Star Online นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ตอนนี้อยู่ในช่วง closed beta นะครับ อยู่ไปหาโหลดในเน็ตก็ได้นะฮะ เพราะว่าตอนนี้ไม่ต้องสมัคร ไอ ดี นะครับ เล่นได้เลย คือแค่เขียนเอ่อพวกรหัสที่เราต้องการนะครับ ใส่ลงไปในเกมนะครับ แล้วจะเข้าได้เลยนะครับ ส่วนตัวละครนั้น พวกอาสายอาชีพนะจะมีทั้งหมด สามสายด้วยกันนะ คือ Guardian นะครับ แล้วก็ Rocker เอ้ยใช่ป่าวะ เออจำไม่ได้วะ แล้วก็ Assassin นะฮะ ซึ่งแต่ละสายนั้นมีความสามารถที่แตกต่างกันนะฮะ คือ Assassin นั้นโจมตีแรงแต่ว่าเลือดน้อย ส่วนอันนี้โจมตีเบาแต่โคตรถึกครับ อันนี้คือสายแทงของจริงนะฮะ ส่วนถ้าคนเล่นแบบเออยังไม่มีอะไรมากก็เล่นสายนี้ได้นะครับ Guardian โจมตีระดับกลางพลังป้องกันโอเค แล้วก็เอาตัวรอดได้สูงนะฮะ เป็นสาย heal ได้เลยด้วยซ้ำ ส่วนวิธีการสร้างนั้น ก็จะไม่ให้ดูหลายรูปแบบนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาเจาะลึกกันอีกทีตอน Open Beta นะครับ โอเค ตอนที่ผมเล่นอยู่ที่สาย Assassin นะฮะ เวลเจ็ดโอเค งั้นเราเข้าไปเลยดีกว่า ซึ่งตัวเกมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คือทุกอย่างตอนนี้ไม่มีแคนนะฮะ ก็มี ก็มีนะฮะ แต่ไม่ได้ใช้เยอะ ซึ่งพวกนี้ก็จะได้มาตามของไอเทมต่างๆนะครับ เดี๋ยวก็มีให้แจกกัน ถ้าคนที่เล่นนะฮะ ซึ่งตัวละครที่เราเปิดมา อันนี้คืออวตารที่ผมทำนะฮะ ซึ่งตอนแรกจะเป็นอวตารอย่างนี้ ที่อันนี้ที่ผมสร้างอวตารตัวแรกนะฮะ โอเค งั้นเรามาใช้ตัวหลักดีกว่า มีระบบกิลด์มีระบบภารกิจ quest นะครับ quest มีแล้วทำอยู่ แล้วก็ระบบอัปเกรด ซึ่งอัปเกรด อันนี้เอาไว้แบบตีหินนะฮะ ส่วนนี้อัปเกรด เอ่อ character หรือการนะฮะ อันนี้คืออัปเกรดอาวุธ ร้านค้าก็เป็นอย่างนี้ครับ เท่าที่เห็น ยังใช้เงิน G คือเงินเกมนะครับ โอเค เรามาอยู่ที่ Avatar Room กันดีกว่า Avatar Room นั้นคือระบบที่เอาไว้สร้างตัวละครของเราเองนะครับ แบบดีไซน์ออกมาเอง เดี๋ยวผมค่อยมาเจาะลึกตอนช่วง Open Beta นะครับ โอเค อันดับผมยังไม่รู้ ต้องดูไม่ได้หรือเปล่า ต้องเวลสิบก่อน โอเค งั้นเรามาเริ่มเกมดีกว่า เอ้ย กดผิดโทษครับ โอเค งั้นระบบก็มีสอง สองระบบนะครับ เอ้ย สามระบบด้วยกัน คือระบบสุ่ม คือจะสุ่มระหว่าง Deathmatch กับการยึดที่นะครับ เหมือน Team Fortress นะฮะ ซึ่งเกมนี้ก็เอาแนว เอ่อ เอฟ พี เอส ผสมกับแนวแฟนตาซีนะครับ เพราะมันมี skill ให้ใช้ด้วย เนี่ยครับ skill นะฮะ อัพได้ตามนี้นะฮะ ซึ่ง Assassin ของ ซึ่งเริ่มต้นมาจะมีให้หมด ห้า skill ให้อัพ ซึ่งปกติจะอัพตรงนี้ให้อยู่แล้ว ซึ่งแล้วแต่ว่าจะอัพสายไหนกันนะครับ โอเค งั้นเราไม่อยากไม่อยากเสียเวลาครับ มาเริ่มกันดีกว่า เราเล่นแบบโหมดสุ่มแล้วกัน รอครับ <coughs> โอ้ไม่ค่อยสบายเว้ย มา เข้าแล้วครับ ดูที่เรามาอยู่โหมดอะไร อาจจะ อ่า <coughs> ยึดที่ครับ แล้วอยู่ฝ่ายสีแดงครับ ฝ่ายเรามีการเดียนหนึ่ง เอ้ย การเดียนสาม ล็อกเกอร์หนึ่ง แล้วก็ sniper สี่นะครับ ฝั่งนู้นก็ <laughs> นะ เดี๋ยวก็รู้เองไง รูปเกมก็ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรมาก มา ซึ่งเราเล่นเป็นบุคคลที่สามนะครับ มุมมอง ไป Assassin คือมี skill ล่องหนนะครับ นี่ เรียบร้อยครับ โอ้ย โอ้ย โอ้โห ผมได้ให้ดูตาหนึ่งนะฮะ โอ้ย คือ <coughs> Assassin นั้นเป็นสายที่ตีแรงที่สุดในเกมนะฮะ คือยิงนัดเดียวเนี่ยแทบทำให้ตายได้เลย นี่เรียบร้อย พยายามเลือดเรานั้นมีประมาณพันกว่า ถ้าตกแค่นี้แม่งเลือดลด ผมยังงงอยู่เลย โอเค ขึ้นไปครับ Assassin นั้นไม่แนะนำให้บูมาก support ได้อย่างเดียว ผมเน้น support ดีกว่า ผมไม่ มันมีอาวุธระยะประชิดนะฮะ แต่ผมไม่ใช้ นั่น โดนด้วยเว้ย เดามั่วๆ ยังโดน <coughs> เฮ้ย เหตุ อ้าว ตายแล้วนี่หว่า ซึ่งการดีไซน์ตัวละครนั้นก็จะแตกต่างกันออกไปแต่ละคนครับ คือมันเป็นจุดเด่นเกมนี้แหละ เฮ้ย เห็นไหม นี่ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะฮะ ยังบ้าๆบอๆอยู่ สุ่มๆเล่น ตายแล้ว นี่ไง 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 <coughs> โอเค ตอนนี้ทีมสีแดง แต่ผมว่าผมแพ้ <laughs> ทีมผมแพ้อยู่นะครับ คือถ้าเล่นโหมดนี้เนี่ย ถ้าไม่มีใครไปยึดตรงกลางก็แพ้ครับ ซึ่งถึงแม้คุณจะคิวโหดแค่ไหนก็ตามเถอะ หลบหลบหลบ โมเมนต์ โมเมนต์ อ่า นั่น เห็นแล้ว ไอ้นั่นไปแจม <laughs> ปล่อยไปครับ เอ้ย ไปไหน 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 รอครับ หลับกันทีละคนสองคน แต่เราไม่ไปยึดเลยวะ เอ้ย ไม่ไปยึดกันวะ โอ้โห assassin หมดเลย เอ้ยช่างเถอะ ทีมผมแพ้ก็ไม่เป็นไรครับ เล่นเอาฮา <coughs> ซึ่งตอนนี้เขาจะมีกิจกรรมแจกของเยอะแยะครับ แค่ login นะฮะ ได้ของกันแล้วครับ อุ้ย โอ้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 อ่ะมีระเบิดให้ขว้าง จริงมันเป็นเป็นโพครับแต่ผมเปลี่ยนเป็นระเบิดปลา <coughs> ยึดหน่อยก็ดีนะเพื่อน เราไม่ยึดเลยเนี่ย คือนี่กะมาฆ่าอย่างเดียวใช่ไหม เห็นอะไรแวบๆนี่ไง <coughs> โอ้ย ใช้ฮิวได้นะครับเนี่ย มันมีให้ฮิว โอเค มา นี่ เจ็ดศูนย์ คิว แปะแล้ว ยังไม่ตายเลย โอ้เกือบตาย เกือบตาย อุ้ย ถ้าเราใกล้ตายครับ มันจะมีหมอให้ฮิวได้ครับ เออ เราเริ่มหยุดละ ฮิวกัน เย้ ฮิวได้แล้ว เออ ยึดได้แล้วผู้ผิด เวลาเกมมีทั้งหมด เออ มันนับเรื่อยๆนี่หว่า จนจะยึดเกมชนะนะฮะ โอเค ไหน มีอีกไหม เลือดผมแค่นี้ผมปูได้ ปะโถ คนเลยล่ะ แต่ถ้าเจอ sniper ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ เวลาเลือดน้อยนี่อย่าบูเยอะครับ สำหรับ sniper นะ พอระเบิดไปกวนเถอะ โอ้ย ผมไม่เห็นเว้ย ทางไหนอีก โอ้ยพันหก ไม่ตายเว้ย เซ็ง เซ็งเลยอ่ะ โอ้เซ็งเลยอ่ะ โอ้ โอเค คือทั้งหมด เออ อย่าให้ โอ้ย เราโดนยึดกลับอีกแล้ว แพ้อยู่แล้วครับ ผมไม่ต้องเดาอ่ะ ทีมเราไม่มีแต่ assassin ต้องคอยดูดีๆครับ เพราะว่ามันชอบมีตัวซุ่ม แน่แน่แน่ ไปยัง ไปไหนแล้ว ไม่ตาย เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่ หลบกันหลบกัน โอ้ย เดี๋ยวรอจบเกมก่อนนะครับผม ผมยังไม่อยากรับสกายเพื่อนนะฮะ แต่ผมปิดเสียงไว้ก็เลยไม่ได้ยินนะฮะ ยิงต่อไป ไม่ต้องสนใจเซอร์ ยังวะ รอบนี้คิวได้เก้า ตายศูนย์ โอเค ผมแค่ไม่เทสให้ดูนะครับ มา มีไหม ต้องมาคอยดูเนี่ย รู้สึกเสียเสียเสียหัวพูด เสียพวกล็อกหนวะ โอ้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  อีกสิบวิครับ แต่เกมจะจบแล้วครับ ไวมากครับ ทีเราไม่ได้ยึดเลยครับ ยึดไปนิดนึง แพ้ครับ เออ เซ็งครับ โอ้ย อะไรวะ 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 เฮ้คือแบบ มัน มันคนน้อยอะ โอ้ สุ่มการ์ดครับ เวลาเล่นจบแล้วก็จะมีให้สุ่มการ์ด อ่า ได้อะไรวะ เวลอัพ เย้ เวลแปดกันแล้ว โอเค เรามาดู นี่ quest สำเร็จครับ รับ quest เสร็จแม่งมีต่อเลย อะไรวะ ยอมรับ ไหน มี skill ยัง ยังครับ โอเค งั้น ผมก็เอามาให้ดูแค่เพียงแค่นี้นะครับ งั้นก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนช่วง Open Beta ครับ สวัสดีครับ